เรียนเปียจวนภาษาไทยขแมร เรียนเปียจวนภาษาไทยขแมร เรียนคำคล้องจองภาษาไทยเขมร เรียนคำคล้องจองภาษาไทยเขมร เรียนเปียจวนภาษาไทยขแมร เดิน เดอ เปรอ ใช้ ใคร โนนา ชา ผัด ชัด จะบะ คละ บางบ้าง เดิน เดอ เปรอ ใช้ ใคร โนนา ชา ผัด ชัด จะบะ คละ บางบ้าง เดิน เดอ เปรอ ใช้ ใคร โนนา ชา ผัด ชัด จะบะ คละ บางบ้าง ยกตัวอย่างเช่น อุตา อุเตียฮอโดเจีย ยกตัวอย่างเช่น อุเตียฮอโดเจีย เดินไป เดอเต้า เดินมา เดิมงก เปลอลุย ใช้เงิน จ่ายเวย จ่ายไว ใช้จ่าย กำไร รายได้ รายจ่าย ลุย จ่ายไวเจงเต้า เงินใช้จ่ายออกไป ใคร โนนา ใครทำ โนนาทเวอ ใครมา โนนามก ใครไป โนนาเต้า บายชา ข้าวผัด ชาบาย ผัดข้าว ชัดจะบะ กระเจาะนี่ จะบะนะ กระจกนี้ชัดมาก เจียจะบะสละละอละอิด ชัดเจนมาก เจียจะบะสละละอละอิด ชัดเจนมาก โล่ง ดี ละเอียด สละแปลว่าโล่งนะครับ มนุษย์คะ คนบางคน ระบอกคะ ของบางสิ่งบางอย่าง จุยขยมคะ ช่วยฉันบ้าง จุยขยมพอง ช่วยฉันด้วย ออยขยมคะ ให้ฉันบ้าง ออยขยมพอง ให้ฉันด้วย เดินเดอ เปรอใช้ ใครโนนา ชาผัด ชัดจะบะ คละบ้าง เดินเดอ เปรอใช้ ใครโนนา ชาผัด ชัดจะบะ คละบางบ้าง